อ้าว แล้วไม่มีหน้าไตเติลเกมเหรอ อ่ะห้องสะเทือนด้วยอ่ะ <laughs> เดือดเกิน เอาละครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ nextdoor เกมแนว Pixel Art สยองขวัญนะครับ ที่ผมเห็นยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติเนี่ย เล่นกันเยอะพอสมควรเลย น่าจะเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมานะ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เพราะว่าหน้าโหลดเกมก็ไม่ได้เขียนอะไรไว้นะครับ นอกจากเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากงานของอาจารย์จุนจิ อิโต้ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วผมก็ไม่รู้ มาดูกัน โอ้ ให้ตายสิ ฉันอ่านหนังสือต่อไปไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย เสียงมันน่ารำคาญเหลือเกิน ฉันต้องไปบอกไอ้คนที่อยู่ชั้นบนให้เงียบซะบ้าง แต่จากชื่อเกมเนี่ยชื่อ nextdoor นะครับ หมายความว่า น่าจะเป็นคนข้างบ้าน ที่มีประเด็นบางอย่าง อ๋อ เป็นหอพักเหรอ น่าจะเป็นห้องข้างห้องนะครับ แต่เหมือนจะเสียงจะมาจากข้างบนนะ มาดูกัน มันอาจจะเป็นเสียงอำพรางการฆาตกรรมก็เป็นได้ ไป โว้ว น่าจะเป็นหน้าร้อนนะครับ จักจั่นกรีดร้องด้วย และห้องผมก็ร้อนเหมือนเดิม ยังไม่หิวน้ำอ่ะ ได้เลยแม่สาวน้อย บางทีเธอควรจะสงบสติอารมณ์นะ ขึ้นไปข้างบนจะดีล่ะ ไป โอ้ นึกว่าเสียงมันจะเงียบ แบบขึ้นมาแล้วไม่เจออะไร แบบนั้นก็ร้อนนะครับ แต่แบบนี้ก็ดี Hello เคาะมัน เฮ้ย ต้องการอะไรเอาแม่สาวน้อย ช่วยเบาเสียงหน่อยได้ไหมคะ นี่มันดังเกินไปแล้ว เอ้ย นี่จะบอกว่าแค่นี้มันดังอย่างนั้นเหรอฮะ ใช่ หูตึงหรือยังไงฮะ คุณทำลายความสงบของฉันนะ มีแต่เธอคนเดียวแหละที่มีปัญหานะ คนอื่นเขาไม่เห็นว่าอะไรกันเลยฮะ ถ้าหากเพื่อนบ้านบ่นว่าเสียงดังเกินไปเนี่ย ไว้ฉันจะลองคิดดูแล้วกันนะ ได้เลย รออยู่นี่ละกันนะ อ้าว เราต้องไปทำไงอะ ต้องไปถามคนข้างห้องเหรอ ขอโทษค่ะ อยู่บ้านหรือเปล่าคะ มีใครอยู่ไหม น่าจะไม่อยู่นะเนี่ย เหมือนเขาจะออกไปข้างนอกบ่อยๆนะฮะ ไปข้างนอกเหรอ แน่ใจนะว่าไม่ใช่ห้องว่างน่ะ แล้วแบบนี้จะมีคนบ่นได้ยังไงถ้าไม่มีใครอยู่อ่ะฮะ ไม่ใช่ห้องว่างซะหน่อยนะ บางครั้งฉันก็ได้ยินเสียงประตูเปิด แล้วก็ปิดเองนี่นะ แค่วันนี้น่าจะไม่มีคนอยู่เท่านั้นแหละนะ ว้าว ผีหลอก What เมื่อกี้ผมสะดุ้งเลย นี่เธออยู่ด้วยเหรอเนี่ย อะไรกันเนี่ยยายนั่นพิลึกชะมัด นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันได้เห็นยายนั่นน่ะ แล้วทำไมถึงใส่ชุดดำทั้งชุดเลยวะ เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ ถ้าจะทะเลาะกันแล้วก็ไปทะเลาะที่อื่นสักไป โอ้ โว้ตกใจโอ้ ผมว่าเขาทำบรรยากาศได้ดีอยู่นะ อะไรเจ๊หาเรื่องอ่ะตบเลยตบเลยน้อง ขอโทษนะคะ ขอฉันถามอะไรหน่อยได้หรือเปล่าคะ ฉันมาจากชั้นล่างนะคะ คือว่าเสียงดังจากห้องตรงนั้นน่ะรบกวนคุณบ้างหรือเปล่า ก็นิดหน่อยเนี่ยจ้ะแต่ห้องของพวกเราก็แยกกันนะ เธอควรจะไปถามคนที่อยู่ข้างๆห้องเขามากกว่านะจ๊ะ แต่เขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้อะ แล้วไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ หมายความว่ายังไงคะ ป้าค่อนข้างแน่ใจว่ามีผู้หญิงคนอื่นอยู่อีกนะ มีแต่คนพิลึกพิลึกน่ะ ทุกคนมีรูปร่างที่ต่างกันน่ะ แต่ว่าที่เหมือนกันก็คือพวกเขาใส่ชุดสีดำหมดเลย และพวกเขาก็ไม่พูดอะไรไม่ทักทายป้าสักคำ ใจพวกนั้นมันหยิ่งจริงๆเลย ถ้าหากไม่มีธุระอะไรแล้วก็ป้าไปซักผ้าก่อนนะจ๊ะ ขอให้โชคดี ขอบคุณค่ะขอให้โชคดีค่ะ นึกว่าจะเดือดกับป้านะไม่เดือด แปลกชะมัดเลย แต่แบบนี้ก็ช่วยฉันแก้ปัญหาเสียงดังไม่ได้นะสิจริงๆขอให้ป้าช่วยก็ได้ป่ะผมว่า กลับไปที่ห้องแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสืออีกสักหน่อยดีกว่า ดี นึกว่าเนื้อเรื่องจะให้ตามคนแปลกๆเมื่อกี้ไปคือช็อก คือไม่เอาคือน่ากลัว ใช่ นี่ถ้าข้างห้องผมเจอแบบนี้แล้วก็ผมย้ายออก ไม่ตายเนี่ย ปาบ อย่าบอกนะว่าเขาจะไปอยู่หน้าห้องเราอะ อันนั้นช็อก ไม่มีอะไรทุกอย่างปกติดี <laughs> แล้วห้องมันสั่นสะเทือนเฮ้ย เพลงหยุดไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะ ทั้งที่เมื่อกี้เขายังมีปัญหากับฉันอยู่เลยอะ โอ้เอาเถอะในที่สุดก็จะได้อ่านหนังสือบ้างสักทีถูกต้องผมนึกว่าจะอยากรู้อยากเห็น อันนี้ถูกแล้วนะฮะเราต้องอ่านหนังสือ อย่าไปสนใจเรื่องชาวบ้าน เฮ้ย มันมืดซะแล้ว ฉันน่าจะหาอะไรดื่มหน่อยนะ เอาล่ะไปที่ตู้กดน้ำสินะ ว่าแต่ในห้องไม่มีตู้เย็นเหรอ มันเหมือนสำรวจอะไรไม่ได้เลยนะฮะ อยากจะสำรวจรายละเอียดในห้อง เผื่อมีอะไรน่าสนใจบ้าง ช่วงนี้เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับ อากาศร้อนหรือเปล่า ผมนี่ร้อนดุ้มดั่งไฟ แต่ก็พยายามหาอะไรทำนะครับ หาเกมมาเล่น ว้าว เอ๊ะ หมอนั่น ผู้ชายจากข้างบนนี่นะ เฮ้ย มาทำอะไรตรงนี้น่ะ โอ้เธอเองเหรอ จะทำให้ฉันตกใจแบบนี้สิ เฮ้ มีอะไรกันแน่เหรอ ทำไมหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย ขอฉันถามอะไรเธอหน่อยได้หรือเปล่า ได้ พวกผู้หญิงที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะ พวกมันคืออะไรกันแน่ เอ๊ะ หมายความว่าไงอ่ะ มันไม่ make sense เลย ฉันไม่รู้ว่ามันมีกันกี่คนนะ แต่ พวกมันไม่เคยร้องเพลงมาก่อน แล้วก็เพราะว่ากำแพงที่กั้นห้องเราเนี่ยมันค่อนข้างบาง คือฉันก็ควรจะได้ยินเสียงพวกนั้นน่ะคุยกันหรือว่าขยับหรือว่าเคลื่อนไหวอะไรบ้างใช่ไหมเดี๋ยว มันน่ากลัว มันทำให้ฉันกลัวไปหมดแล้ว เอา มันเป็นใครกัน ไอสิ่งที่อยู่ข้างห้องฉันน่ะ มันคืออะไรกันแน่ มันทำอะไรกันโดยที่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาผ่านกำแพงมาเลยทำไมอะไม่มีเสียงก็ดีแล้วนี่ ฉันกลับเข้าห้องดีกว่าถูกต้องน้อง ไว้เจอกัน ลาก่อน หรือเราควรจะตามไป ฉันจะทิ้งเขาไว้แบบนี้แหละ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ผมว่า เอ้ากำลังจะพูดแล้วผมว่าพี่คนเมื่อกี้ไม่รอด <laughs> อะไรนั่นน่ะ เสียงเหมือนมาจากข้างบนเลย อยากรู้อ่ะไม่เอากลับห้องนอน นอนเถอะนะ แล้วกอดอกด้วยเนี่ย เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า มีบางอย่างเกิดขึ้น เสียงกรีดร้องมาจากข้างบน โอ้ ต้องไปเหรอ ขอคนห้องแถวนี้ไปด้วยได้ไหม ไปเป็นเพื่อนหนูหน่อย โว้ อะไรอ่ะ หาแมว ตกใจหมดตอนแรกผมนึกว่าแบบน่ะเป็นหน้าเป็นนึกว่าโดนคนตัวถลกหน้าอะไรแบบนั้นน่ะ ก็ แมวใครกันล่ะเนี่ย ลายของมันอย่างกับเป็นใบหน้าแห่งคำสาปเลย มันเป็นแมวแบบที่มีลายเป็นหน้าคนใช่ไหม น่ากลัวแฮะ ว้าว เหี้ย มันไม่บินใช่ไหมดี ไม่นะ หวัดดี คุณโอเคไหม ประตูดูเหมือนจะเปิดอยู่แฮะ เอาจริงเหรอ แปลกชะมัด ไม่มีใครอยู่นี่ กลับดีไหมหรือควรจะดีโอคีสนะฮะ ทำไมช่องเขาดูหรูกว่าห้องเราอีกวะเนี่ย ไม่มีเสียงอะไรเลยจริงๆนี่พิลึกจังเลยอ่ะ เฮ้ยมีรูอยู่ตรงนั้นด้วย ต้องเป็นลมพัดแน่ๆ ผมเข้าใจแล้วไอ้ที่ไอ้คนนั้นพูดอ่ะมันบอกว่าข้างห้องไม่ส่งเสียงอะไรเลยแต่มันเห็นใช่ไหมมันไม่ได้ยินเสียงแต่มันเห็นอะไรอ่ะผมกลับได้ไหมผมกลับก่อนกลับเถอะนะ โดดหน้าต่างหนี โดดไม่ได้อีก โอ้ ผมมั่นใจว่าประตูล็อก มา มันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกัน มันเหมือนกับ บางทีผู้ชายคนนั้นเนี่ยอาจจะจงใจเจาะรูไว้ก็ได้ โอ้กดค้างเหรอ มันต้องมีอะไรโผล่มาข้างหลังแน่ๆเลย ไอ้เจ๊นะอย่านะอย่านะ อย่านะ หา ไข่เหรอ ทำไมอ่ะ วู้ ไม่เอาแล้ว ไม่อยู่แล้วแน่เลย ฮะ เฮ้ย โอ้ อะไรกันน่ะ แขนขามัน ทำไมถึงยืดออกมาได้ล่ะ นี่หมายความว่า ผู้หญิงคนนั้น ที่มีรูปร่างแปลกๆเปลี่ยนไปตลอดน่ะ คือคนคนเดียวกันอย่างนั้นเหรอ อ๋อก็คือยืดส่วนสูงได้โอ้ โอ้เสียงเปิดประตูนั่นมัน โอ้ให้เราทำอะไรเธอไปไหนกันน่ะไม่รู้ ออกหน้าต่างพลีดซ่อนหลังตู้ เฮ้ย เราออกไม่ได้ เชื่อไหมว่าผมกลัวจริงเกมนี้บรรยากาศมันดี <sighs> มาแต่ผมพร้อมแล้ว ไม่มีทางที่จะทำให้ผมตกใจได้ เธอไปแล้วเหรอ เธอ ยังอยู่ที่ทางเดินหรือเปล่านะ ส่องใช่ไหม ได้ ไม่เหรอ ไม่ได้ให้ส่องเหรอ อ่ะ หวัดดีเจ๊ ฉันหนีออกมาได้ทัน เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้หญิงคนนั้น ก็ยังคงอยู่ที่ข้างห้องต่อไป และฉัน ก็รีบย้ายหนีออกมา อย่างเร็วที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ จบเกม ไอ้ฉากสุดท้ายมันขนลุกฮะ มันจบผมว่าเกมนี้มันสร้างมาเหมือนแบบ feel เหมือนเรื่องเล่าผีญี่ปุ่นหรือว่าตำนานปีศาจญี่ปุ่นอะไรแบบนี้เนี่ย คือมันจะมี เรื่องเกี่ยวกับผีใช่ไหมแล้วก็จบไปแบบขนลุก <laughs> ไม่มีที่มาที่ไปแบบนี้แหละครับแต่โดยรวมเกมนี้ก็ไม่เลวนะถือว่าชอบอยู่ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ nextdoor ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดผลงานดีๆสยองๆในช่องนี้นะครับ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน จะทำเสียงน่ากลัวทำไม บ๊ายบายครับ
流れ星さ出かけよう。美味しそうな匂い。昨日よりもワクワクしてるこの気持ち不思議だ。